จงใช้วงเวียนตรวจสอบดูว่าความยาวของส่วนของเส้นตรงใดบ้างเท่ากันทำเองครับหยิบวงเวียนมาแล้ว เลือกที่จะวัดอะไรเป็นตัวตั้งก่อน
เอ
A ครับ วิธีการวัดขนาดของ A ก็คือเอาปลายด้านหนึ่งจิ้มไว้ที่ปลายเส้นของ A ครับ จุดปลายของ A แล้วก็ขยับวงเวียนไปให้ถึงอีกปลายข้างหนึ่งของเส้น A ให้พอดีเลยนะ จากนั้นก็ยกมันไปครับ ค่อยๆยกไปนะ มันตรงจริงๆนะ ยกไปซิว่ามันพอดีกับเส้นไหนบ้างเอายกไปทาบจุด B อย่าให้วงเวียนแค่เท่าไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เท่า A ไม่เท่ากับ B เลยนะ A เท่ากับ C ไหมก็ยกไปอย่าให้ขยับนะ เท่าไหมเนี่ย
ไม่เท่าค่ะ
ไม่เท่าว่า C มันสั้นกว่าใช่ไหม ต่อไป D dog ค่อยๆดูดีๆนะ
เท่าค่ะ
ต้องระวังเรื่องของวงเวียนอย่าให้ขยับเหมือนจะเท่าใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วยกไปอีกครั้งหนึ่งกับ E เท่าไหม
ไม่เท่าค่ะ
E ก็ยาวกว่า แบบนี้เรียกว่า E ยาวกว่าครับสรุปแล้วเส้น A เท่ากับเส้นไหนครับ
เท่ากับเส้นนี้ ดีค่ะ
D dog A เท่ากับ D ถามว่ามีคู่เดียวไหมมีคู่อื่นอีกไหมลองถ้าเรามองจากการวัดเมื่อกี้ คิดว่ามีเส้นอื่นที่คู่กันนอกจาก A เท่ากับ D แล้วไหม B กับ E เนี่ยเท่ากันไหมลองเช็คสิ
B กับ E เท่ากัน
ลองดูก่อน B กับ E เท่ากันไหมก็ต้องเอา B เป็นตัวตั้งแล้วไปวัดกับ E คิดว่าเท่าไหมเอ่ยคนอื่นทำตามได้นะครับ เท่าไหมอ่ะ
ไม่เท่าค่ะ
โอเคไม่เท่าสรุปแล้วข้อนี้ตอบ A กับ D เท่ากันแค่คู่เดียวครับ
เอกับ